ยอมือสา ใส่เกล้า วัน ตา ตั้งหมู่ปวงมาลา ดอกไม้ โส กันโต ตากา พร้อมพำเนิน ยอใส่หัว มอนไทย ยืนน้อมสู มา หลอนว่าได้ลวง ล้ำ ป่ามา ตา ตั้งกายและวาจา ล่วงล้ำมโน ทาวา ลา พิษแผกลง ลืม ขออย่าเป็นบาปซ้ำ โหดได้ อาภัย สงสารตนตันเจ้า และ จำพระจากศรัทธา หนุ่ม เฒ่า จากรำพี่ ไร ห ทุกคำคืนเฮย จะทนทุกมนเศร้า บ่เว้นคืน วัน พระเนรศิษย์หนุ่มน้อย หลายตน ลา ศรัทธา เววน บ่ม ให้ ละ มิตรตัว แห่งหน เปื้อนหมู่สง เฮย บ่หวังจักอยู่ไกล วางเว้น เป็น นิรันดร์ นาบุญยกส่งอยู่ ยอ ตาม จากศรัทธา วงวาน ใหญ่ น้อย กุศลบ่ เนาแนน จักรอดเติง ตัน จุมสิทธิโยมใหญ่น้อย น้อมส่งสักการ วันตาน้อยพร้อมกันสามจบนะครับ วันตา เม
พันเตสัพพังอัปปะราทังคัมมันธเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโม ตัปปังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตัปปังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตามิพันเตสัพพัง พระทังคัมมานธรรมเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโม ตัปปังสามินากะตังปุญญังไมหังตัปปังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตามิพันเตสัพพัง พระทังคัมมานธรรมเมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโม ตัปปังสามินากตังปุญญังไมหัง ตัปปังสาธุสาธุอนุโมทามิ ได้เอาขันขึ้นไปเกณฑ์ที่แต้นปราสาท แล้วได้คว่ำขันลงตักที่นั้น ขอเมตตาครูบาอาจารย์ได้คว่ำขันส้มปล่อยไก่ใส่ไฟหน่อยนะครับเนอะกว่าใส่ไฟกัด อ่าบัดนี้ตุลุงแมนซักได้ลาวัดลาวา ลาสถาสีงามสีงามพัฒนา ขอเพื่อได้ปงวัดปงวาแก่พระธิการเอกพลธีระปุญโญ ผู้ที่อยู่ปลายหลัง จะได้ช่วยกันสืบวัดสืบวาตุลุงบะท่าห่วงข้องอะไรอันใดเนอ บะท่าห่วงกิจการงานคณะสงฆ์ บะต้องห่วงศรัทธาตังมวลเพื่อได้เอาตนเอาตัวจิตวิญญาณขึ้นสู่สวรรค์จันฟ้ามหาเนรปาน